สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องหน้าผากย่นนะคะ หรือว่าร่องน้ำหมากต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำสูตรวาสลีนยังไง ให้แก้ผิวแห้งกร้านและริ้วรอยกันค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นวาสลีนเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นอีก 1 ช้อนชาค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเติมเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือใครที่จะใช้เป็น baby oil ก็ได้นะคะสำหรับตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาได้ดีมากๆเลยค่ะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ คนส่วนผสม 2 อย่างนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ เพราะเวลาเรานำมาผสมกับตัวครีมอื่นๆนะคะ เขาจะได้ไม่เหนียวไม่หนืดเป็นก้อนค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะเติมเป็นน้ำผึ้งลงไปนะคะสำหรับตัวน้ำผึ้งนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว จะช่วยทำให้ผิวเราเนียนเรียบและเนียนนุ่มขึ้นมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะเติมน้ำผึ้งอยู่ 1 ช้อนชานะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะสำหรับตัวไข่แดงนะคะ เขาจะมีโปรตีนและวิตามินที่สำหรับบำรุงผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะ เขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว และมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยด้วยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้ไข่แดงอยู่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับส่วนผสมที่เหลือก็สามารถนำไปรับประทานได้เลยค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมน้ำมะนาวลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะคะสำหรับส่วนผสมนี้นะคะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราใส่นะคะ เขาจะช่วยเรื่องดับกลิ่นคาวของไข่ได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับวิธีการใช้สูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นค่ะสำหรับตัวเนื้อครีมที่เหลือนะคะ สามารถเก็บใส่ในกระปุกนะคะ ปิดฝาให้สนิทและนำไปแช่ตู้เย็นได้ประมาณ 3-5 วันแล้วแต่ตู้เย็นของแต่ละบ้านค่ะ ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำเนื้อครีมมาทาให้ทั่วใบหน้า เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วมือนะคะ นวดวนเบาๆประมาณสัก 2-3 นาทีค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นผิวนะคะ แล้วก็จะช่วยเรื่องต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และทำให้เนื้อครีมเขาซึมลงบนผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีริ้วรอยตรงบริเวณไหนนะคะ สามารถใช้นิ้วมือค่ะ มานวดยกกระชับได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใช้เนื้อครีมนะคะ ทาทับอีก1รอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พอกทิ้งไว้ประมาณสัก 30-40 นาที หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ